มะม่วง รอเวลาได้เจออ้วนรังสิตสามีเผยภาพลูกในท้องยังก่ายหน้าผากอยู่เลยค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้พิษโควิดเป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจของสองสามีภรรยาที่ต้องห่างกันคนละประเทศเลยนะคะ แถมมะม่วงนางแบบสาวเกาหลีภรรยาอ้วนรังสิตก็กำลังตั้งท้องอยู่ที่เกาหลีค่ะ จะคิดถึงและเป็นห่วงกันมากขนาดไหน ล่าสุดค่ะมะม่วงก็ได้โพสต์ภาพที่เคยถ่ายคู่กับสามี พร้อมแคปชั่นเป็นภาษาไทยและภาษาเกาหลีว่า เจอกันไม่ได้เลย เมื่อไหร่จะได้เจอกันสักที รอรอรอเวลาที่เราจะได้เจอกันนะคะที่รักทุกคนสู้ๆค่ะ ซึ่งหนุ่มอ้วนนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจภรรยาด้วยว่า Fighting รวมทั้งคนบันเทิงและแฟนเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะ บางคนก็บอกว่าสถานการณ์เหมือนกันเลยค่ะ หนูท้องที่ไทย สามีอยู่เกาหลีไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอกันสู้ๆนะคะ ขณะที่ก่อนหน้านี้อ้วนได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ในครรภ์ของภรรยา พร้อมแคปชั่นติดตลกว่าสถานการณ์ตอนนี้ขนาดลูกยังก่ายหน้าผากเมื่อไหร่จะได้เจอกันสักทีนะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ